สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็จะพามาเที่ยวสวนดอกไม้นะจ้า ยังอยู่ที่สวนดอกไม้กันนะคะพี่น้อง นี่นะจ้า อันนี้เป็นดอกเดซี่นะคะ ดอกเดซี่สีขาวจ้า ไปจ้า พาเดินเข้าสวนดอกไม้กันนะคะพี่น้อง มาชมดอกไม้ค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่สวนดอกไม้นะคะพี่น้อง เพราะว่าสวนมันกว้างนะคะพี่น้อง เราก็เดินยังไม่ทั่วถึงนะคะ นี่นะคะพี่น้อง หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ดอกไม้จ้า อากาศก็ดีดีจ้ะพี่น้อง อากาศเป็นใจนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวมากค่ะพี่น้อง กำลังอุ่นๆเลยค่ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ไม่รู้ชื่อดอกอะไรนะคะพี่น้อง ดอกมันเยอะมากจ้ะ บางทีเราก็เรียกไม่ถูกนะคะ ดอกมันเยอะมากค่ะ ดอกไม้นะจ๊ะ อันนี้เป็นดอกสีเหลืองสีขาว Nadaชอบมากเลยค่ะ ดอกไม้นี้นะคะ นี่ Nadaก็เซฟซี่กับป๊าป๊าหน่อยนะคะพี่น้อง ถ่ายรูปไว้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ดอกไม้สีสวยมากจ้ะพี่น้อง ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า นี่นะจ๊ะพี่น้อง เดินไปคุยกันไปนะคะ ชมดอกไม้กันไปนะคะ น่าจ้ะ อากาศดีๆจ้ะพี่น้อง ไปจ้า พาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง อากาศกำลังดีจ้ะ ที่เนเธอร์แลนด์เขาจะชอบปลูกดอกไม้กันนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ ธรรมชาตินะคะพี่น้อง นู่นนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลือง สีขาว สีชมพูค่ะพี่น้อง หลากหลายสีนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่เขาจะมาผสมพันธุ์นะคะ ผสมดอกไม้นะคะ เป็นสีนู้นสีนี้อะไรแบบนี้จ้ะ นี่นะคะพี่น้อง สีชมพูก็มีนะคะ ดอกสวยมากจ้า นะจ๊ะพี่น้องสวยมากจ้า สวยมากๆจ้า <laughs> สวยมากๆจ้ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ Nada เป็นคนชอบดอกไม้นะคะ พี่น้องก็เลย สีออกสวยมากๆจ้า นี่นะคะพี่น้อง รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ไม่มีแสงแดดนะคะ พี่น้องไม่มีแสงแดดนะคะ ก็เลย ข้างหลัง Nada นู้นจะเป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นสัญลักษณ์จ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง สวยมากจ้า นี่เป็นฝั่งนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้า เนี่ยจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นอีกข้ามฝั่งนะคะ เป็นข้ามฝั่งจ้ะ นี่นะจ้ะ นู้นนะจ้ะ ป้าป้าเราก็ถือ กระเป๋า2-3กระเป๋าเด้อจ้าเด้อ นี่นะจ้า ป้า ตัวอะไรป้านี่ ตัวอะไร เนี่ย เป็นหุ่นยนต์อะไรแบบนี้จ้ะพี่น้องนั่นนะจ้ะ
นี่นะคะพี่น้องเซฟซี่กันหน่อยจ้า Nada ก็เซฟซี่กับป้าป้าไปนะคะพี่น้องนี่นะจ้า ดอกไม้สวยๆจ้ะพี่น้อง Nada ชอบมากเลยจ้ะ มันมีหลากหลายสีนะคะ
อันนี้ไม่รู้เป็นดอกอะไรนะคะ Nada ก็ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรจ้ะพี่น้องหอมไหม หอมหอมจ้าดอกหอมมากๆนะคะ ดอกหอมจ้า นี่นะจ้ะพี่น้อง สวยมากๆจ้า นี่นะจ้ะ นี่นะจ้ะพี่น้องเยอะมากนะคะ ดอกไม้เยอะมากจ้ะ นี่นะจ้ะ หมูเด้งอะ <laughs> ป้าป้าบอกหมูเด้ง
นี่นะคะธรรมชาติค่ะพี่น้อง ดอกไม้ สีสันสวยงามนะคะ ดอกไม้เมืองหนาวจ้ะ นี่มันก็จะอยู่ได้เป็นเดือนนะคะพี่น้องถ้าว่าอากาศไม่ร้อนมากมันก็จะอยู่แบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ไม่เหี่ยวไม่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศไทยเราร้อนๆนี่อยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกอะไรไม่รู้นะคะ ออกสีเขียวๆอะไรแบบนี้จ้ะ มันหลากหลายสายพันธุ์นะคะพี่น้องมันก็เรียกไม่ถูกนะคะ
หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งจ้าอู้ เหมือนประเทศไทยนะคะ เนี่ย เป็นดอกบัวจ้ะพี่น้องดอกบัวนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ
นี่ก็ถ่ายรูปกันไว้นะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ นี่ดอกสีชมพูมีกลิ่นหอมมากๆค่ะพี่น้องดอกสวยๆจ้า ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะคะพี่น้องดูดีไซน์นะคะสวยมากๆจ้ะดอกสวยๆจ้ะพี่น้อง มีกลิ่นหอมด้วยนะคะพี่น้องกลิ่นหอมมากๆเลยจ้า ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะคะพี่น้องเขาไม่ได้ติดป้ายไว้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้นาดาก็ถ่ายรูปนะจ้าพี่น้องเนี่ยจ้าสวยงามจ้า เนี่ยจ้า ประเทศเนเธอร์แลนด์มีดอกไม้หลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้อง นู่นนะจ้าฝั่งนู้นก็เยอะค่ะพี่น้องนู่นนะคะ สารพัดดอกนะคะสารพัดดอกไม้จ้า แล้วก็ถ่ายรูปไปนะคะถ่ายรูปกับดอกไม้ไปจ้า อันนี้เป็นดอกอะไรไม่รู้เป็นดอกเล็กๆนะคะพี่น้อง ดอกไม้จะมีกลิ่นหอมนะคะบางชนิดก็กลิ่นหอมหอมจ้ะพี่น้องบางชนิดก็ ไม่หอมนะคะ แต่สีสันมันสวยนะคะพี่น้อง สีสันสวยแต่ว่า ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ เนี่ยจ้ะ นางแบบก็ถ่ายรูปไปเล่นไปอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง คนชอบดอกไม้นะคะเนี่ยจ้ะ สีสันสวยงามค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสีส้มค่ะสีส้ม
นี่นาดาก็ ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปกับป้าป้าหน่อยจ้า เนี่ยจ้าพี่น้อง แกก็ชอบดูดอกไม้เหมือนกันนะคะ ถึงไปกันได้ค่ะพี่น้องเราก็ชอบแกก็ชอบ
นี่นะจ้า สีชมพูนะคะสวยมากๆจ้า นี่นะจ้า นี่นะจ้าพี่น้องสวยมากจ้า นี่นะจ้า นี่จ้าพี่น้อง นู่นป้าป้านู่นป้าป้าเด้อนั่นดาว นั่น เนี่ยจ้ะ จ้ะพี่น้อง สวยมากๆจ้า ไหนสีไหนสวยปะ สวยมากจ้า นี่นะจ๊ะพี่น้องไม่รู้เป็นสีอะไรนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ เป็นดอกสวยมากจ้า นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็น สีนะคะ สีสวยมากจ้า นี่นะจ๊ะพี่น้องสวยมากจ้า อันนี้แสงแดดนะคะ แสงแดดเยอะมากจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้า อันนี้เป็นดอกนะคะ ไม่รู้ดอกอะไรจ้ะพี่น้อง หลากหลายชนิดนะคะเรียกไม่ถูกเลยค่ะ พี่น้องดอกไม้นะจ๊ะ ดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ดอกไม้เมืองหนาวจ้า
นี่นะคะพี่น้องสีสวยสวยค่ะ สีสดค่ะ สีส้ม สีชมพู สี เนี่ยค่ะ สวยมากจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สวยนะคะ ดอกอันนี้จ้ะ อันนี้มีสีแดง สีชมพูนะคะ นี่นะคะพี่น้อง
สวยงามมากจ้า
ดอกไม้ ดอกไม้จ้า สวยสวยค่ะพี่น้อง ดอกไม้สวยจ้า
เนี่ย เอาหันเฟสมาเนี่ยไอหมูเด้งหมูฝรั่ง อันนี้หมูฝรั่งนะคะ ไม่ใช่หมูไทยจ้า หมูเด้งจ้าหมูเด้งนะจ้าหมูเด้ง
อันนี้ก็เป็นดอกสีเหลืองจ้าพี่น้องสวยสวยจ้า เนี่ยจ้ะ อากาศเย็นนะคะ มันก็เลยอยู่ได้นานนะจ้ะพี่น้องดอกไม้จ้ะ อันนี้ก็เป็น ทุ่งนะคะ เป็นทุ่งมีคลองน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ดีอย่างค่ะพี่น้อง น้ำเยอะค่ะ ไปตรงไหนก็เป็นคลองน้ำอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะจ้า บรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีๆจ้ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะพี่น้องเนี่ยจ้ะ นี่นะจ๊ะพี่น้องข้าม คลองแม่น้ำนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะพาไปดูเครื่องบินลำเล็กๆนะคะ ที่เขาจอดไว้จ้ะพี่น้อง
ไปไป go go.
ไปไป
Go Thailand.
ไปไป
Go Thailand.
ขับก็บิน ป้าพูดดิ บินไปไทยแลนด์
ไป
บินไปประเทศไทย speak เลยบินไปประเทศไทย
บิน
บินไปประเทศไทย
ประเทศไทยไป
ไปกินส้มตำ
ส้มตำต้มยำ
ต้มยำกุ้ง พูดเลยไปกินต้มยำกุ้ง
อามันปลาร้า
อะไรปลาร้าอร่อย ป้าบอกว่ากินปลาร้าอร่อย กินต้มยำกุ้ง ไทยป้าชอบที่ไหน ชอบจังหวัดอะไร จังหวัดอะไร
นี่จ้ะนี่
ไม่ประเทศไทยชอบจังหวัดอะไร พูด
สเกล
ชอบจังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ตป่าตอง
ชอบป่าตอง
พังงา
ชอบพังงา
เขาหลัก
เขาหลักกระบี่
ราชปภา
เขื่อนราชประภา
เอ้ยไป
กระบี่
กระบี่
ชอบกระบี่ไหม
โอ้ย ชิต
อันนี้เรานั่งอยู่บนเครื่องบินนะคะพี่น้องเรานั่งอยู่บนเครื่องบินค่ะ นี่นะคะเครื่องบินนะคะ
นี่เช็ดแล้ว
เนี่ยเห็นแล้วนู่นนะจ๊ะนู่นนะคะพี่น้องเครื่องบินเล็กนะคะ
ล็อก
นู่นนะจ๊ะโอเคโอ้ป้าป้าลงมาจากเครื่องบินนะคะ ลงมาลงมาลงมาเอากระเป๋าลงมาด้วยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระบินลำใหญ่มากจ้ะป้าเอากระเป๋ามาเร็วนี่นะจ๊ะ อันนี้เขาก็จะให้คนขึ้นไปเล่นอะไรแบบนี้เป็นกระต๊อบมาจ้ะพี่น้อง เป็นกระต๊อบนะคะ เป็นหลังเล็กๆอะไรแบบนี้จ้ะนี่นะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นดอกไม้ใบหญ้านะคะพี่น้อง ดอกไม้ใบหญ้าจ้า เป็นดอกหญ้าดอกอะไรพวกนี้นะคะพี่น้องสวยงามจ้านี่นะคะพี่น้อง ดอกหญ้านะคะ เป็นดอกหญ้าจ้าสวยงามจ้า